สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานต้องบอกเลยว่าสังเกตที่เงินเขียวพี่ฮะ หายไป 2,000 เงินเขียวครับผมทุกคน โอ้โหมันมีแพ็คหนึ่งมาถลุงพี่นะแต่ก่อนอื่นครับผมไปที่เรือใหญ่กันก่อนนี่เรือใหญ่ครับผมตอนนี้มีของมาแลกต้องบอกว่าสุดว้าวครับผมทุกคนเลื่อนมาเลื่อนมาฟึบฟึบฟึบ อยู่ไหนวะนี่ครับผม The Big One มาให้แลกนะผมว้าวนี่เลยครับผม โอ้โหพี่พลาดไปนะผมซีซั่นนั้นและมันกลับมาแล้วครับผมพี่ต้องทำให้ได้มันต้องการเจ้าบูนะผม level max นะผมแล้วก็ไอตัวนี้ตัวอะไรวะที่มันใช้ผสมอันเบอร์โตครับผมแล้วก็คาโนแรปเตอร์สไปโนแรปเตอร์ต้องบอกว่าทุกตัวเนี่ยมันมีให้แลกจากในนี้เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมครับผมมันก็ให้ทำนะผมคาโนแรปเตอร์สไปโนแรปเตอร์มีหมดนะผมคือก่อนที่มันจะเอา The Big One มาเนี่ยมันก็เอาตัวอื่นมาให้เราทำด้วยนะสังเกตครับผมแต่ละตัวก็จะมีอยู่อย่างเช่นเจ้าบูเห็นไหมครับผมก็มีเปิดให้แลกเหมือนกันครับผมทุกคนใครอยากแลกใครอยากได้ตัวไหนนะผมมาจับจ่ายใช้สอยเลยฮะก่อนที่จะหมดเวลาครับผมคือมันจะมีเวลาบอกอยู่เห็นปะโอเคครับผมทุกคนมา เดี๋ยววันนี้เราไปเงินเขียวดีกว่ามันยังไม่ใช่วันที่พี่จะมาแลกครับผม โอเคเงินเขียวเอาละฮะวันนี้2แพ็คไม่รู้จะไหวเปล่าแพ็คนี้ก็น่าสนใจฮะ Jurassic World ให้เงินเขียว300ด้วยได้เยอะกว่าไอ้แพ็คเงินเขียวอีกนะ <laughs> นี่ครับผมทุกคนแพ็คที่มันเด็ดเงินของพี่ไป 2,000 โอ้โห เหลือจะเชื่อครับผมก็ถ้าใครตบแล้วใช่ไหมก็ตบได้อีกครับผมแต่ต้องบอกว่ามันเหลี่ยมจริงๆนะถ้าไม่ได้ดูคลิปพี่ก่อนแล้วไปตีนี่ ยับครับผมบอกแค่นี้แหละยับฮะมาทุกคนวันนี้แพ็คเงินเขียวถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ตูไม่ได้เข้าผิดแพ็คใช่ไหม อ๋อก็ถูกแล้วใช่ไหม มันก็ต้องถูกแล้วใช่ไหมเฮ้ย ใครก็ได้ครับผมใครก็ได้โทรบอกไอ้ผู้พัฒนานี่ให้มันลดโอ้โห ตัวไดโนเสาร์ให้มันเบาลงบ้างเถอะเฮ้ย โอ้โหตัวผู้เล่นนี่คือจะตีไม่ไหวแล้วนะนี่ขนาดตัวผู้เล่นเก่านะเนี่ยยังขนาดนี้ทำร้ายกันมาก แล้วตัวจะใช้ตัวไหนวะเนี่ยโอ้โห ดูครับผมทุกคนดูสิ่งที่เจอฮะและนี่ตูต้องเอาเมเทียลงรอบแรกเลยใช่ไหม โอเคถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เมเทียลงแต่เริ่ม <laughs> เขาคิดดูเอาก็คิดดูเอาทุกคน วันนี้ตูต้องมาล่าเงินเขียวฮะขอเงินเขียวตูคืนหน่อย โอ้โหเจอแบ็กอินโดมินัสเล็กป้นไปฮะเราต้องเอากลับคืนมาหน่อยโอ้โหแล้วมันเปลี่ยนมหาเทพกอโก้ขึ้นมาแน่ ใครก็ได้โทรบอกผู้พัฒนาให้มันลดตัวลดค่าพลังของไดโนเสาร์น้อย ที่บ้านตูไม่เห็นได้ขึ้นหมื่นเลยสักตัว โอ้โหแล้วลงมาไม่ตบ กูอยากจะขอบคุณจริงๆเฮ้ยสองมา ขอสองขอสองได้ศูนย์ไปดิครับผม Thank you Thank you โอ้โห โอ้โหแล้วใครจะไปเก็บไอ้ตัวนั้นวะ เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โหตัวไปไม่เป็นเลยถ้าเสียสละสกอร์เปียนเล็กออสตาโปเอาไว้ตบ เอลิเตเตอร์แต่ถามหน่อยใครจะตบไอตัวกินพืชนั่นน่ะ โอ้สกอร์เปียสตูม่วงวิบัติต้องมาแทงเหรอวะโอ้ดูดิมันเก็บชาร์จอะทุกคนดูว่ามันเป็นคนยังไงวะ และแล้วมันก็เลือกเหลือหนึ่งแต้มครับผมทุกคน และแล้วมันก็เลือกเหลือหนึ่งแต้มไว้ครับผมทุกคน โคตรน่าเกลียดเอาจริงๆ เดี๋ยวนะพี่เงียบพี่คำนวณครับผมคำนวณแบบเยอะมากเลยเอาจริงๆแล้วออสตาโปเก็บเอลิเตเตอร์เจน2แล้วใครเก็บไอตัวกินพืชวะ ถ้าพี่เลือกกันปุ๊บแล้วมันเอาไปชาร์จ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้โหมันกันครับผม นี่ทุกวันนี้ตูตีแพ็กเงินเขียวตูต้องใช้ความคิดความอ่านโอ้โหอ่านเกมนู่นนี่นั่นขนาดนี้เลยเหรอเอ้า แล้วขอโทษเถอะตีเหลือหนึ่งตลอดเลยเว้ยโอ้โหมันเป็นโรคอะไรของมันวะทุกคน มันเหลือหนึ่งตลอดอ่ะ คือมันไม่ได้จริงเว้ยเจอแบบเนี้ย โอ้โหออสซาโปเก็บไม่ได้นะเก็บไอ้กินพืชไม่ได้ครับผม ไปโอ้โหเก็บชาร์จ โอ้โหและเลือกเก็บชาร์จเอานะปกติมันจะตีเหลือหนึ่งใช่ไหมมันต้องตีสี่มันตีห้าครับผม นี่ตูเพชรแต่เริ่มเลยเหรอ โอ้โห ฮะ นี่ตูฝันไปหรือเปล่าเนี่ย นี่ตูเพชรแต่เริ่มคลิปเลยเหรอ โอ้โห ทุกคนคือเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นนะฮะผมมันจะชอบเก็บหนึ่งตลอดแล้วคือ อยู่ดีๆเอามากันพอกันปุ๊บเป็นชาร์จพอชาร์จปุ๊บตีห้าเลยโอ้โห คิดว่ามันรู้ไหมอ่ะทุกคนคิดว่ามันรู้ไหมอ่ะ คือเฮ้ยแล้วตูจะใช้ตัวไหนวะเนี่ยเอาไงดีวะ คิดไม่ออกเลยตู นี่อินโดแรปเตอร์ gen 2ต้องเริ่มแต่เริ่มเหรอ โอ้โห แล้วตัวตูจะเหลืออะไรล่ะเนี่ยทีเนี้ย แล้วตูจะเหลืออะไรล่ะเนี่ยไปจัดครับผม พี่มีรี VIP เหลือครั้งหนึ่งพี่ว่าพี่จะรีพี่อินโดแรปเตอร์ gen 2ขึ้นมาเนี่ยแหละ นี่ตูมาเอาเงินเขียว200มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย คือเมื่อกี้มันโอ้โหมันดักทุกทางเลยอะ ตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ชาร์จชาร์จชาร์จจนขึ้น5แล้วก็ไม่ตีโอ้โห4,910เฮ้ยเอาไงวะ คิดไม่ออกเลยเว้ย เนี่ยพี่จริงๆพี่ไม่อยากตีแล้วนะแพ็คเงินเขียวอะดูดิ มันน่าเกลียดปะ แล้วมันเก็บไว้อีกแล้วอะทุกคนจริงๆพี่อยากจะเลิกตีมันให้เด็ดขาดไปเลยนะเว้ยแพ็คเงินเขียวพี่ไม่อยากตีแล้วแต่ให้ดูครับผมว่า AI มันเหลี่ยมแค่ไหนอะไอ้แพ็คเงินเขียวเนี่ย JW ยังตีง่ายกว่านี้เยอะ โอ้โห เรียบร้อยครับผม เอาละฮะอินโดแรปเตอร์ gen 2รอบนี้ยังไงก็ไม่แพ้หรอกถ้าพี่เอาตัวมาแบบเนี้ย แต่ว่าตัวมันก็ไม่ได้แบบชนะกันเยอะนะมาทาเปจโลลงสนามครับผม โอ้โห ขาดอีกอ่ะโอ้โห วู้ พี่ตีไปก่อนนะอันนี้รู้อยู่ครับผมว่าตีมันไม่ตายหรอก แต่ตีไว้ก่อนถ้าเกิดพี่ตีตายอ่ะมันจะไม่เหลือแต้มเว้ยแล้วพี่อินโดแรปเตอร์ gen 2จะแพ้แน่จะแพ้แน่นอนครับผม คืออะไรวะ คืออะไรวะกระโดดลงมาแล้วตีหนึ่งคืออะไรวะทุกคน คืออะไรก่อน โอ้โหจะเหลี่ยมไปถึงไหนวะโอ้โหเก็บหก เป็น ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่พี่พูดไม่ออกที่สุดแล้วมั้ง เมื่อวานตูตีแพ็คอินโดมินัสเล็กก็ไม่ มันก็ยากอยู่มันก็เหลี่ยมแบบนี้แหละอาการเหมือนกันเลยครับผมแต่วันนี้พี่คิดเยอะมากเลยอะ เยอะแบบสุดๆครับผม ถ้าพี่กันแค่2ก็ไม่ได้เอลิเตเตอร์ขึ้นมาตีแน่ยับครับผม ไปนอนบับเรียบร้อยครับผม ขอให้เอลิเตเตอร์ gen 2ตี4ขอร้องอ่ะตี4ตี3ก็ได้จะตีอะไรก็ได้แต่ขอให้ตี ขอให้ตีเถอะเว้ย สวยงามโอเคถ้ามันไม่ตีอ่ะ โอ้โห โอ้โหแล้วดูดิ damage มันไม่ถึงตลอดเลยว่า อะไรวะ อะไรวะโอ้โห แล้วมหาเทพโกโก้มันสะดุ้ง damage ถึงไหนถึง 4,800 ไหม น่าจะถึงป่ะพี่ก็จำไม่ได้โอ้โหหมดแต่บนนั้นตุกันหมดเลยแล้วกันฮะไปนอนบับเรียบร้อยครับผม เนี่ยถ้าตอนนั้นอ่ะพี่ไม่ให้ทาเปจโล เหลือแต้มไว้เนี่ยพี่แพ้แล้วนะ โอ้โห 4,900 ดีนะดีนะตุกันโอ้โห 4,900 ครับผมทุกคนและมันตีหนึ่ง ฮะ ตีตูแค่หนึ่งโอ้โห ไอ้น่าเกลียดก็ไอ้นี่หน่อยตูอัดคลิปนะเว้ยคนเขาเห็นกันเนี่ยโคตรน่าเกลียดเลยเว้ยไป โนนไปโนน โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม <laughs> โอ้โหตูพูดไม่ออกเลยอะวันเนี้ยคือมันโคตรโคตรของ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 โคตรน่าเกลียดครับผมขออภัยฮะถ้าเกิดเหมือนคำหยาบ แต่พี่อยากจะบอกมันน่าเกลียดจริงๆครับผม คือโหรอบสองอะตูก็ได้บ่นป่ะโอ้โหกระโดดลงมาแล้วตีแค่หนึ่ง <laughs> แล้วมหาเทพกอโก้ตัวยังไม่รีด้วย ที่ต้องเลือกระหว่างมหาเทพกอโก้กับอินโดแรปเตอร์ gen 2ว่าจะเอาใครขึ้นมา จากที่คำนวณเอาวะมา ตูปลุกพี่โตนี่แหละถูกสุดแล้วอันรีแบบนี้เก็บไว้รอบท้ายแล้วกันครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม <laughs> ตูเลือกอะไรได้ทุกคนตูเลือกอะไรได้บ้างตูเลือกไม่ได้ เฮ้ยทำไมวันนี้มันยากแปลกๆวะหรือตัวเราหมดอาจจะตัวเราหมดด้วยพี่อินโดแรปเตอร์ก็ใช้งานไปอะเนาะ โอ้ย ทำไมวันนี้มันยากมากเลยวะยากแบบยากยากเลยอะพี่รู้สึกว่าพี่จะแพ้ได้ตลอดเวลาเลยครับผมโอเค อย่างนี้ถือว่ายังไม่เหลี่ยมเท่าไหร่ครับผมยังได้อยู่ฮะ ถ้าตีมาทีละ1แต้ม1แต้มแบบนี้พอรู้ว่าตูมี3ชีวิตนั่นก็ โอ้ยแม่มือตูสาบอกว่ามันไม่เหลี่ยม ที่ไหนได้มันก็เก็บไว้ ไม่รู้เป็นอะไรนะ AI มาถึงเนี่ยประมาณ turn ที่2เนี่ยมันจะเริ่มเก็บชาร์จเก็บแต้มกันบ้างชาร์จบ้าง มันเหลือ1แต้มถูกไหมทุกคน พี่เห็นมันเหลือ1แต้มครับผม4รอบหน้าเป็น4ปุ๊บมี5แต้มถ้ามันเก็บชาร์จไว้นะถ้ามันเก็บชาร์จไว้มันจะมี5แต้ม มา ทีโดแรปเตอร์ลงสนามก่อน จากที่คำนวณแล้ว คิดว่ามันจะกันหรือมันจะชาร์จ โอเคมันกันครับผมบับเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหวันนี้ตูพูดไม่ค่อยออกเลยอะ คือมันแบบใช้การคำนวณเยอะมากครับผมมันเลยพูดไม่ออกและตบด้วยสีครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะ เอาละครับผมพี่โตมาแล้ว ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โหแล้ว damage เบเทีย 5,000 จุกๆไปเลยจ้า เอาวะไป นอน บักเรียบร้อยครับผมชนะแล้วล่ะรอบเนี้ย โอ้โห เมเดีย damage 5,000 โอ้โห และตบด้วยสีครับผมโอเคจบแล้วเว้ย ไม่ต้องเปลี่ยนมาเดฟคอมปี้ขึ้นมาแล้วฮะไป นอน ฟึบปั๊บปั๊บ เงี่ยมเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามฮะ โอ้รอบนี้ยังได้อยู่นะยังถือว่าได้อยู่ฮะแต่รอบแรกคือไม่ได้เลยอะรอบท้ายครับผม โอ้โหตุปลุกมา ว่าแล้วปลุกมาเทพโกโก้ไม่ได้ 100% ครับผม ต้องเอาพี่อินโดแรปเตอร์ gen 2กลับมา นี่ครับผมเราเอามาเทพโดโดมาแบบค้ำไว้ก่อนโอเคถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม อย่างเงี้ยชนะได้อยู่พี่ว่าชนะได้อยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม โหแต่ตาแรกคือ <laughs> น่าเกลียดชิบเป่งเลยว่ะคือมันดักทุกทางเลยเว้ยพี่คิดว่าพี่จะไปแบบประมาณพี่จะไปซ้ายมันดักซ้ายพี่จะไปขวามันดักขวาอารมณ์แบบนั้นเลย คือแบบโคตรเวอร์ อะไรจะเหลี่ยมขนาดนี้วะที่ตูบ่นนะขนาดรอบแรกตูบ่นยันรอบ3อ่ะ <laughs> อย่าทำให้ตูบ่นฟึบ โอเค แล้ววันนี้ตูมาหาเงินเขียวแต่ตูเสียเงินเขียวคืออะไรก่อนตูมาหาเงินเขียวเล่นนะแต่ตูเสียเงินเขียวเพราะว่าจะเอาไปตีแพ็ก Jurassic World ฮะเดี๋ยวค่อยตีพรุ่งนี้แล้วกัน ฟึบ บับโอเค เอาละครับผมได้เวลาเปลี่ยนตัวฮะสกอร์เปียนเล็ก มาแล้ว สกอร์เปียนเล็กบอกเดี๋ยวจัดการให้พ่อ เอาละเอลิเตเตอร์แกมา2รอบโอ้โห แล้วเนี่ยตัวโคตรเบื่อเลย damage มันเหลี่ยมกับเลือดมันเนี่ย โอเคไป นอนปึ๊บ ปั๊บปึ๊กเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมมาไอ้กินพืชน้อยยังแกนะไม่รอดแน่สี่ป่ะ ขอ4ได้3ครับผม โอเคขอ4ได้3เท่ากับมันเหลือ1ไม่มีปัญหา โอ้โหพี่ต้องถึงมือพี่อินโดแรปเตอร์ไปเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊กปักเรียบร้อยเก็บชาร์จเหรอเอาล่ะมันเก็บชาร์จครับผมแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรละมันจบแล้วล่ะเพื่อน และมาครับผม5แต้มฮะ โอ้โห อ๋อมันต้องตี2ใช่ไหมเพราะพี่เหลือ1แต้มโอเคโอเคโอเค ตัวอึ้งไปเองแหละขอโทษ ตัวแค่อึ้งไปงั้นแหละเพื่อน ไอ้นกแอ่นไอ้นกนางนวล <laughs> ไอ้นกเอี้ยงนกนางนวลอย่างแกน่ะไม่รอด สี่มาโอเคสวยงามบับโอ้โหมหาเทพโดโดก็ไม่ร่วงแบบมหาเทพคอมปี้ครับผมและมาครับผมอินโดแรปเตอร์ gen 2มาแล้ว จริงๆไม่ต้องปลุกพี่อินโดแรปเตอร์ gen 2ก็ได้นะรีนานเหลือเกิน ไป นอน ฟึบมาแล้วครับผมฟึบกระโดดขย่ำบับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย <laughs> โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม <laughs> สวยงามก็สวยงาม <laughs> มันคุ้มไหมเนี่ยทุกคน200โอ้โหตัวไปปลุกพี่โตมาเล่นโดนไป84ใช่ไหมแล้วนี่มันได้แค่200หักลบกันก็เหลือเท่าไหร่116โอ้โหคุ้มไหมเนี่ย โอ้โห เอาละครับผมทุกคน <laughs> โคตรจะภูมิใจเลยตัวหมดได้เงินเขียวแค่200จริงๆพี่ไม่อยากตีเลยนะแต่ว่าพี่มาหาเงินเขียวไงแล้วแพ็คนี้ก็แจกเงินเขียว300ครับผมเดี๋ยวพี่เอาไปเล่นรวมกับนี่แล้วกัน เราไปล่า300ครับผมแล้วมาเล่น Raptor Squad นะผม200โอเคนะแต่ว่านี่ของอินโดมินัสเล็กพี่รีวิวไปแล้วผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานนะผมยังไงก็ย้อนไปดูกันได้ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม